อันนี้ต้มนะครับ เอ็นแก้วโอ้ ต้มนี่ห้าสิบบ่
ค่ะห้าสิบบาท
เฮ้ย โอ้หมูทอด แดดเดียว ส้มตำอะไรล่ะเท่าไหร่ส้มตำ
ส้มตำสามสิบค่ะ
เฮ้ย ส้มตำสามสิบบาท สวัสดีครับผู้ชมครับสะแตกแดกตับมาอีกแล้วครับกับผม Eed Ponglang ครับกับภารกิจตามหาร้านลาบร้านซอยจุ ที่อยู่ข้างทางโดยรถเข็นนะครับเราจะตามหากันทั่วประเทศเลยนะครับร้านนี้เป็นร้านลาบ ลาบงัวยโสซึ่ง ทำโดยหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่เป็นผัวเมียกันแล้วก็มาสร้างร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้ มีคนแนะนำผมมาครับผมจะพาทุกคนไปครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีจ้า โอ
อ่าสวัสดี้ค่ะ
ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เจ้าของร้านนะครับชื่อน้องหยังครับ
เบลค่ะ
น้องเบลคนจังหวัดไหน
ยโสค่ะ
คนยโสธร
ค่ะ
ลาบงัวยโส เห็นไหมครับงัวใช้งองูไม่หันวอแหวนนะครับลาบงัวยโส
ค่ะ ลาบงัวยโสค่ะ
อีลาเปิดร้านนี้มาโดนไป
หกปีแล้วค่ะ
หกปีบ่
หกปี
โอ้หกปีเป็นมองนี่ก็เป็นร้านของเฮาเลยบ่หรือว่ามาเซา
แมนค่ะไม่มาเซาเพิ่นค่ะ
มาเซาเพิ่นบ่ เปิดมาหกปีแล้วเฮ็ดจังไดเริ่มต้นแรกๆคือได้มาเปิดร้านก้อยร้านลาบ
เออ ลุงลุงกับป้าพามาเฮ็ดค่ะครอบครัวครอบครัวขายลาบ
อ๋อครอบครัวขายลาบขายก้อยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขายอยู่ร้านหม่องอื่นอยู่แล้วบ่ครับ
ค่ะขายหม้องอื่นอยู่แล้วแต่กี้หนูหนูเปิดตั้งแต่สิบหกปีอะค่ะ
เปิดได้สิบหกปีแต่ว่ามาแยกแยกมาเฮ็ดเอง
ค่ะย้ายมาอยู่นี่น่ะมาอยู่นี่น่ะหกปีเมื่อก่อนอยู่นู่นซอยหกห้าค่ะ อยู่ซอยหกห้า
อ๋อเปิดมาก่อนอยู่แล้วก็เลยมา
ค่ะ
มองเก่ากับมองนี่อันไหนดีกว่ากัน
กะหม้องนี้ค่ะเพราะว่าขายได้ทั้งกลางเว็นกลางคืนนะคะ
อ๋อขายทั้งกลางวันกลางคืนเลยบ่นี่
แม่นค่ะ
อ่านี่ร้านนี้ขายทั้งกลางวันกลางคืนนะครับอยู่ข้างๆธนาคารไทยพาณิชย์สาขาคลองสองใช่ไหมนี่
ค่ะคลองสอง
อยู่ข้างธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าเราจะพิสูจน์กันทุกร้าน มีคนแนะนำมาแต่เราก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าน้ำจิ้มเพิ่นเพียงใดแล้วก็ตับเพิ่นสดปานใด
เฮ็ด
โอ้สูตรยโส
เฮ็ดง่ายๆ
การที่เขาเปิดร้านเข้ามายโสนี่มันมันมีลิขสิทธิ์บ่ ก็เปิดได้เลยมาเขาคนยโสเนาะ
เปิดได้เลยค่ะ
ขอขอขอเดี๋ยวใส่มือไอ้บาทนะ ผมแท้บ่
ดีแท้ค่ะ
โอ้โห ขมมาแล้วเป็นคนมีดีแล้วบ้าเนี่ย
ขมค่ะ
ได้การได้การ จุตับจุตับ หกสิบบาทนะครับพี่น้องพวกต้มก็หกสิบบ่
ห้าสิบค่ะมี
เฮ้ยต้มห้าสิบแล้วต้มมาหนึ่ง
ต้มห้าสิบก้อยห้าสิบ
พอแล้วพอแล้ว เออ แล้วก็ต้ม อ่ะลองเบิ่งได้ให้พี่น้อง ผม เปี้ยมันขมดี ย่างขมเลย
Okay.
น้ำหนึ่ง เพราะว่าบ้านเฮานี่ต้องกิน กินจุกับกินต้มครับพี่น้องสู้ว่าร้านแซ่บบ่แซ่บ
แม่นค่ะ
ผมนี่ฮะ อืม
ขมจริงๆ
แซ่บบ่แซ่บฟังการทุบตะไคร้ด้วย เมนูเด็ดเลยเวลามานี่ร้านนี่คนต้องสั่งหลายๆเลยคืออย่างครับ
หมูแดดเดียวค่ะ
หมูแดดเดียว
บางคนมาสี่สิบไม้ห้าสิบไม้ก็มีค่ะ
ไม้เท่าไหร่อ่ะขออนุญาต
ไม้ละยี่สิบบาทค่ะ
ไม้ละยี่สิบบาทนี่คือหมูแดดเดียวนะครับผู้ชม
แม่นค่ะ
เราจะใช้ไม้เสียบด้วย
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยี่สิบบาทอันนี้เห็นไหมครับเห็นสองคนผัวเมียทำมาหากินร่วมกันนี่แหละฮะ ช่วยกันทำอันนี้น้ำตกนะฮะน้ำตก อันนี้ผู้ช่วยวะครับ
ค่ะ
นี่คุณผู้ช่วยมาจากสายครับนี่
อันเป็นน้องแม่เพิ่นค่ะ
เป็นน้องแม่
จ้า เป็นอยู่บ้านเดียวกันนั่นล่ะค่ะ
มีแฟนหลับไปเนาะ
อันบ่ทันมีจ้า
อยากได้บ่เนาะแฟนนี่
บ่ดอกจ้า
ตากล้องยังว่างอยู่
ยังอยากอยู่ผู้เดียวอยู่จ้า
เฮ้ยคนงามปะนี่อย่าปล่อยให้โลกล่างไหมล่ะ
ขออยู่ผู้เดียวก่อนจ้าช่วงนี้
เฮ็ดซอยเพิ่นอันใดแน่บริการนี่เป็นบ่
อ่าทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเลย
แต่เปิดร้านจนปิดร้านเลยค่ะ
โอ้มาอยู่ร่วมกันโดนแล้วบ่
ค่ะ มาอยู่ได้สองเดือนหลังโควิดนี่ล่ะค่ะ
โอ้เอาเอาโอเค บางรายคนบ้านไหน
คนยโสครับ
คนยโสเนาะ เป็นคนยโสธรอีหยังขายดีที่สุดในร้านเฮา
อ่า จะเป็นส้มตำคอหมูย่างน้ำตก ครับผม
คิดว่าฝีมือเมียเฮา การันตีถึงความอร่อยได้
แม่นครับ
ส่วนมากเฮาเขาสิเฮ็ดก้อยบอกเฮา
แซ่บบ่คะ
แม่นครับ ผมจะเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบ เมียจะเฮ็ดส้มตำ
เผ็ดบ่
ภูมิใจบ่ครับอาชีพ
อ๋อ
ร้านร้านลาบ
บ่บอกหนูว่าเผ็ด
ภูมิใจอยู่ครับ
คิดว่าสิเฮ็ด เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
โอ้แม่สวัสดีครับ แม่อยู่แถวนี้แหละครับ
อยู่ในสัมมกรเนี่ย
โหอยู่ในสมกรในซอยนี่เอง
นู่นนู่นซอยนู้น
ทางโน้นมามาร้านนี้บ่อยไหมครับแม่
ตั้งแต่พ่อเขาอ่ะ ตั้งแต่รถเข็น
อ๋อ
ขายหน้าไทยพาณิชย์นู่น ลูกค้าประจำ
เมื่อก่อนตั้งแต่สมัยที่พ่อก็เป็นเจ้าของร้าน ฝีมือพ่อกับฝีมือลูกอันไหนอร่อย
พอกัน
พอกันเลยนะ
เออ
โอ้โห ป้าก็เป็นลูกค้าประจำนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
โชคดีค่ะ
ใครมาก็ต้องสั่ง ได้อะไรดี จะออกหวานๆหน่อย หอมงา อืม อันนี้ต้มนะครับ เอ็นแก้วโอ้ ต้มนี่ห้าสิบบ่
ค่ะห้าสิบบาท
เฮ้ย ผู้ชมฮะ ต้มห้าสิบบาท ซอยจุหรือว่าก้อยหกสิบนะครับขออนุญาตกันเด้อ รสชาติบ้านเฮาเลยครับขมอำลำบ้านเฮาเลยเบิ่งว่ามันเปื่อยบ่ กำลังดีกำลังดี
ค่ะ
ขออนุญาต จังไดคือได้มาเฮ็ดร้านลาบดังก้อยเพราะว่าพ่อแม่เฮ็ดมาก่อนแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
แล้วบัดที่นี่ ค่าเช่ามันบ่แพงปานหยังบ่เดือนนึง
ค่าเช่าก็ หมื่นหกต่อเดือน
หมื่นหกต่อเดือนตกมือนึงก็ ห้า ประมาณห้าหกร้อยเนาะห้าร้อยกว่าบาท
ค่ะ ห้าร้อยกว่าบาท
ขายกลางเว้นน้ำจักจักจักโมงหอจักโมงจ้ะ
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ค่าเช่าหมื่นหก เพชรเริ่มต้นครั้งแรกครับเวลา เขาเป็นรถเข็นแบบนี้เลยบ่หรือว่าตรงไหนครั้งแรกเลย
เอ่อเป็นรถซุกมาค่ะรถเข็นอยู่มา
รถเข็นงูบ่
มาตั้งแล้วก็ ตู้พวกนี้ก็ขนของขึ้นรถกลับบ้านนะคะขนขึ้นขนลงซุมื้อบ่ได้อยู่กับที่จั่งซี้ค่ะ
อ๋อเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องครับ
เข็นเข็นซุมื้อค่ะเข็นเข้าเข็นออก
เอ้าเข็นเขาเข็นออกทุกมือ
ค่ะบ่ได้ตั้งนี่เพราะว่าเพิ่นเปิดหน้าร้านแหมค่ะ
อ๋อเพราะว่า
หนูก็เข็นไปเก็บแบบจั่งซั้นล่ะค่ะ
เพราะว่าร้านจะนี้เป็นร้านแบบเป็นร้านซ่อมอะไรต่างๆ
ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บก็เก็บ
เก็บทุกอย่าง
ของเก็บอะไรปุ๊บมาไว้ประมาณนี้ครับผู้ชม
ค่ะ ใส่รถกระบะกลับบ้าน
นี่แหละ ร้านลาบงัวยโสเป็นรถเข็นขางทางอีหลี มาเซาทีเพลินเพื่อที่จะ ขายมาที่พี่น้องทางบ้านคนที่ กำลังท้อแท้ในชีวิตกำลังจะบอกครับคนที่ท้อแท้ในชีวิต แบบท้อแท้มากโควิดก็โควิดทำอะไรก็ไม่ได้ดูคนนี้ครับสิบหกปีแล้ว แล้วก็เป็นแค่รถเข็นเล็กๆนี่แหละเริ่มต้นครั้งแรกลงทุนประมาณเท่าไหร่
สมัยแต่กี้บ่ค่ะ
แรกๆเลยเออ
สองพันค่ะพันห้า
ลงทุน สองพัน สองพันห้า กว่าจะมีวันนี้ได้สิบหกปี เปิดกลางวันกลางคืนด้วยอีหลาไอ้ขออนุญาตถามรายได้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่กำลังท้อแท้ให้เพิ่นมีพลังแน่ในการที่นี่เอาเห็ดมาทำมาหากินแบบเนี้ยประมาณเท่าใดรายได้มือหนึ่งโดยเฉลี่ย
มื้อหนึ่งเริ่มต้นสมัยแต่กี้เนาะค่ะสามพันบาทต่อวันค่ะ
ตะกี้เนาะ
แต่กี้ค่ะสมัยตั้งแต่หนูสิบหกปี
แล้วตอนนี้แหละ ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ก็กำไรก็เจ็ดแปดพันบาทต่อวัน
กำไรเจ็ดแปดพันบาทต่อวันโบกมือครับ นี่แหละครับ เป็นไงฮะ ร้านลาบร้านก้อยข้างทางเรา เป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็เราก็เห็นได้ทั่วประเทศ เห็นอยู่หลายๆที่หลายๆซอกหลายๆมุมนะครับว่าร้านลาบร้านก้อยร้านตำบักหุ่งบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง อีกหนึ่งอย่างที่ ชื่อน้องยังไงล่ะ
เบลค่ะ
น้องเบลที่ยืนหยัดคิดว่าเราอยู่ได้จนมาถึงปัจจุบันนี้สิบหกปีแล้วเพราะอะไร
มีแฟนค่ะ แฟนช่วย
แฟนช่วย
ค่ะช่วยแม่นค่ะ
รสชาติอาหารไหม รสชาติมันแซ่บ
แม่นค่ะ ช่วยกันสองคนนี่ค่ะ ดูแลกัน อาหารแบบว่าต้องช่วยกันชิมว่าอันนี้แซ่บบ่ บ่แซ่บบ่ ก็ติชมกันเอง แล้วก็ให้ลูกค้าติชมนำค่ะ ลูกค้าจะบอกว่าอันนี้อร่อยไม่อร่อย แล้วเรามา มา มาปรับปรุงอะค่ะ
อ๋อ
จนมาถึงทุกวันนี้อะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญผมว่าราคามันไม่สูงไง
ค่ะ
ห้าสิบบาทต้มห้าสิบ ลาบก้อยหกสิบบาทส้มตำอะไรล่ะเท่าไหร่ส้มตำ
ส้มตำสามสิบค่ะ
เฮ้ย ส้มตำสามสิบบาท
ค่ะ
อยากดูจังเลยส้มตำสามสิบเอามาครกหนึ่ง
<chuckles> ปูปลาร้าเนาะค่ะ
โอบาลาเนาะอีหลาเนาะเอาไปทายส้มตำสามสิบบาท นี่แหละ
สามสิบบาท
สามสิบสิได้กำไรบ่ เพราะว่า
ช่วยๆกันไปค่ะ
อยากให้คนอะไรนะช่วยๆกันไป
ค่ะ
นี่เห็นไหมผู้ชมฮะ ส่วนมากคนที่มาเนี่ยก็ ก็น่าจะเป็นพวกพี่น้องโรงงานที่รายได้ไม่สูงเนาะ
แม่นค่ะ
ปลาร้าบ้านเฮ้าบ่เนี่ย
ปลาร้าบ้านเราค่ะ
อืม
ต้มเองปรุงเองค่ะ
ต้มเองปรุงเอง ตามที่เขาเคยไปสัมภาษณ์มานะครับผู้ชมตามที่ผมเคยไปสัมภาษณ์มาในหลายร้านหลายๆที่เนี่ย ส่วนมากเจ้าของร้านก็จะบอกว่า ช่วยๆกันไปเพราะว่าพี่น้องเราก็รายได้ก็ไม่เยอะก็ไม่อยากให้แพงมาก นี่แหละเป็นคำที่ผมมีความรู้สึกดีแล้วก็ อยากให้ทุกคนที่ดูรายการนี้มีกำลังใจในการที่เราจะสู้ต่อไปนะครับ ส้มตำสามสิบบาท ทุกวันนี้มันถ้าเราไปกินตามร้านเนี่ยมันก็ไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบแล้วนะนะ
สามสิบบาท
ส้มตำสามสิบผู้ชมครับโอ้โห
นี่แหละค่ะ
ตายตายตายแล้วตายแล้วเอากำไรที่ไหนนี่เปิ้ลเอ้ย
สามสิบบาท
เบลเอ้ยเบลเบลใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
สามสิบบาท ส้มตำสามสิบบาทครับร้านลาบงัวยโสคลองสองครับข้างธนาคารไทยพาณิชย์ หอมหอมหอมหากรอบ เกลือ มันนัวครับไม่ต้องบอกอย่างไร นัวไอ้ที่มึง
<laughs>
สามสิบบาท
สามสิบบาทค่ะ
กินกับหมูทอดนะโอ้โห นะ เอาละครับฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับลาบงัวยโสนะครับอยู่ตรงคลองสองธัญบุรีเนาะข้างๆติดกับธนาคารไทยพาณิชย์เลยนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็โทรมาหาน้องเบลได้มีเบอร์โทรไว้ล่ะ
นี่ค่ะ
เบอร์เบอร์ยัง
ศูนย์เก้าสอง หกห้าหก สองหกสี่ศูนย์ ค่ะ หรือ ศูนย์หกสาม ห้าเก้าสาม เจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรงนี้นะครับผู้ชมครับ ก่อนจากการเช่นเคยครับ ฝากไว้สำหรับคนที่ท้อแท้ในชีวิตนะครับอยากจะขอเป็นกำลังใจให้นะครับทุกๆคนมาได้ละเบลมา อ่ะก่อนจากกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับร้านลาบงัวยโสนะครับน้องบิวแล้วก็น้องเบลนะครับนี่คือตัวอย่างวัยรุ่นสร้างตัวยุคใหม่ซึ่งทำมาหากินมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่สิบหกปีแล้วเนาะจนย้ายมาที่นี่ก็ใครอยากชิมฝีมือของเขาทั้งสองคนอย่าลืมนะครับคลองสองธัญบุรีติดกับธนาคารไทยพาณิชย์ มาชิมลาบชิมต้มชิมก้อยชิมตำบักหุ่งครับส้มตำสามสิบบาทหายากแล้วนะครับยุคนี้
ค่ะ
แล้วก็ต้มขมๆนี่อร่อยอร่อยห้าสิบบาทลาบก้อยน้ำตกหกสิบบาท เอาถ้ามาแล้วเบอร์ไหนนะลูก
เอ่อ อะไรนะ
โทรโทรมาที่เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าสอง ค่ะ หกห้าหก สองหกสี่ศูนย์ ค่ะ หรือ ศูนย์หกสาม ห้าเก้าสาม เจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มค่ะ
นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ตรงนี้เป็นกำลังใจให้คนทำมาหากินแล้วก็คนที่กำลังท้อแท้สิ้นหวัง เรา เราหาอะไรทำไม่ได้ก็ลองคิดดูนะครับเริ่มต้นแค่นี้ลงทุนไม่กี่พันบาทแต่เขาก็สามารถยืนหยัดได้ด้วยหัวใจที่ เอื้อเฟื้อกับลูกค้าไม่แพงมากเอาที่อยู่ได้จนปัจจุบันนี้ก็มีรายได้ วันหนึ่งกำไร เจ็ดแปดพันบาทนะผู้ชมนี่คือตำเขาเรียกว่าตัวอย่างของวัยรุ่นสร้างตัวเอาละครับแต่แต่ตามลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมขอบคุณบิวแล้วก็เบลด้วยนะครับรวยได้หลายเด้อแห้งๆๆโทรมาด้วยครับเด้อ